เปิดมาใส่หม้อฟดๆนี่โลดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเปิดไปทางใดดอกเห็นน้ำออกก่อน พี่น้องจะแกงหน่อไม้พี่น้องจ๋า ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า มีหลายอย่างใส่มื้อนี้พี่น้อง ครบสูตรครบสูตรเลย โอ้ น้ำยานางพี่น้อง น้ำยานางใส่กับข้าวเบื่อร้านเด้อ วันนี้จะแกงเอง โอ้ พอดีว่าเจาะเลย ครบสูตรเลยนะวันนี้นะ ผงชูรส แป้งนัว แน่หมากรออยู่ใช่ปะ ป้าถั่วเขียวงาม เขียวงามอุ้มทุ่ม โอ้ แกงใสพี่น้องข้าวเบื่อบัวลาย ข้าวเบื่อหน่อยพดบ่แม่นี่แม่ อืมข้าวเบื่อหน่อยโพดบ่จัก บ่แม่นยังข้าวเบื่อบ่แตก
ใช่แล้วเพิ่นแล้ว
ใช่เลยได้ ปลาแดกสะดุ้งบ่รอบได้อันนี้ น้องชายหญิงแม่พี่น้องเขาชอบไปตึกสะดุ้ง ป้าหมอสัตว์คักแต่ว่าใส่กระดูกพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่กระดูกพร้อมจ้า พี่น้อง พี่น้องจ๋า เห็ดอันนี้พี่น้อง ไปซื้อเห็ดเข็มแต่บ่มีเห็ดเข็มก็เลยมีเห็ดอัน เอาเห็ดธรรมชาติลงก่อนเห็ดบดนี่ เห็ดบดเห็ดขาว ผู้หมอก็พดได้ใจอีหลี เอาตอนหิวข้าวไปเลย เบิ่งเด้อร้านเด้อ เลือกเห็ดตัวมันสุกยากลงก่อน ตัวมันนานสุก ใส่กระดูกงัวเด้อจ้า น้ำยานางเขียวๆ
อะไรเนี่ยละไรเหรอ เอ เอ็ม ก็ที่และตาย เอที่และตายเหรอ
กลิ่นมันจางพี่น้อง
ก็จะเป็นอะไร
จนนะ จนไอ้สิแกงหน่อไม้หรือแกงปลาแดกอีกเนาะ
เอ็ม เอ็ม
แกงเบิดสองอย่างพี่น้อง
เอ็มจะเต้ เอ็ม
ถ้าบ่นัวปลาแดกก็บ่แซ่บได้แกงหน่อไม้นะ
อะไรแล้วเนี่ย อะไรล่ะ
พอ
เอตอนนี้และตา
ยังคิ้วข้าวเบื่ออยู่ให้ข้าวเบื่อสุกก่อน โอเคเลยได้นี่แซ่บละ
ก็ที่
บ่เค็มเด้อบอกเลยว่าบ่เค็ม ถ้าพอบ่มักเห็ดเผาะแต่เฮาก็สิบ่ใส่เห็ดเผาะพี่น้อง เฮาสิ ใส่เห็ดอันนี้ก่อน มันสุกใส่ผักขะแยงแบ่งออกแล้วจั่งสิเอาเห็ดเผาะลง ตะเขียวไม่ชอบ
เอ็ม เอ็ม
เราก็ไม่ทำเว้ย มันไม่ได้ยากเลยนะ
อะไร
ตะเขียวนะ
อะไรก็ในตู้เหรอ
แซ่บๆเลยแหละ มีเห็ดเผาะนำนี่พี่น้อง
เอ็ม เอ เอ เอ็ม
ครั้งแรกที่ใส่เห็ดอันนี้จะเอิ้นว่าเห็ดอิหยังพี่น้อง อันนั้นยังว่าเห็ดเข็มทองอันนี้เห็ดอิหยัง
ดันดา
เบิ่งสิเอาธงมันให้เบิ่ง ธงมันสีแดงมีชื่ออยู่ภาษาอังกฤษอ่านบ่เป็น นี่ แบบนี้นะคะ ผักขะแยงก็งามงามผักขะแยงก็ละลายซะด้วยตำข้าวเบื่อตื่มใส่โอ้ขุ่นบัดนี้ พี่เล็กเอ้ย ผักขะแยงก็อือหือ
โอ้ยจะไหน พูดถึงไว้มาในอูหัวมันถึงอูปัญหาจ้างตายที่ข่อยก็เปื้อนเดี๋ยวทุบไม้ใส่หมอปะนี่ห่วย
รวดเร็วทันใจนะคะ แกงหน่อไม้หม้อนี้ ปลาแซ่บ หมอสมาพดกระดกกระเดี่ยแท้นี่นะ เห็ดอันนี้ก็สิคือสิข้าวเดียวสุกคือกับเห็ดเข็มบ่เนาะหรือว่าแนวใด เอาลงเหิงเติบล่ะ โอ้ย ห่วย น้ำมือย่อยสดๆแซ่บเสย ผักขะแยงหอมๆอู้ ขนาดคิดซื่อๆก็ยังแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งซื่อๆก็ยังแซ่บคือยังสิได้สัมผัสสิได้กินแท้ว้าว ตะเกียวคันเราบ่พอให้เราตื่มเกลือเอา ตักออกให้เราก่อนเด้อ เราบ่กินอันเห็ดเผาะเราขิว แต่ตรงกันข้ามกับลูกเลย ลูกนี่มักแห้ง เน้นๆตอนหน่อไม้พี่น้อง ลอยลอยเฮ็ดแต่น้องเด้อ สะเพาะตะเขียว
แล้วได้ไหม
ของแท้ฮะลูกโอ้ย
มามามา
ถอกน้ำลงน้ำบาดนี้ตาย
โอ้ย มันทันนี่เนาะ มันทันลวก
ยังพันลวก เอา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 
เอาบอกไม่หมด
ไปบอกมาบอกยายว่าเรากินก่อนแล้วหิวข้าวหน่อยไหม
มาเลย
โอ้ยตายแล้วน้ำจวกลงสิบ่แซ่บกับบัดนี้แหละ
เอาบอกมา เฮ้ย ใช่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยก็ไปหาเก็บผักเก็บหมี่ซีมึงดูบ่พอยังสิไปเติมให้นี่ จะพอกันตอนกินต่อเด้อพี่น้อง แซ่บเวอร์เลย ฮันเด้ฮันเด้เฮ็ดแต่น้องนะ โดยโดยโดยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ สบายดีจ้าพี่น้อง
อ่ะ
ไปมีเรียกไปขึ้นผู้เด้อ มาขี้หินมากินกับมาขี้หินมาอยากออกสระอีเฮ้ยบ่เยี่ยมมีตัวนอ เอามาโทรศัพท์มาให้แม่พี่ ไปเบิ่งคลิปแม่ได้แล้วได้ค่ะแม่เอาแม่จะพอนางแม่เอามอนมาใส่ทางขางมันก่อน
อืม
นานคลิปแม่แล้วแต่เฮิง
มาง่ายแม่เห็นได้ไรกว่าหมูบอกโอ้ยเอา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 
ป้าถูกจะสิไปชั่วโมงเลย
จิตจับ
เรียกข่าวคือจืดคือจืดวะ
หอยพระสิ ไปที่พี่น้องมาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้
เฮ็ดเพาะ
แกงหน่อไม้แกงเว้นว่าสิ
ไป
ไปหาอัน
ไปไป
เห็ดเพาะ
ไป ไป
ไปก็เลยได้เห็ดเพาะกำหนึ่ง
ไปเสีย
หาหน่อไม้บงเลยมาอันแกงใส่กัน แกงหน่อไม้อัน หาหน่อไม้ไผ่ป่ามาเลยไปแกงกระเทือ
จางบ่มะ
กินโตตัวนะตัวนี้เอา
ตัวนี้น้ำลงตัวนี้น้ำไม่ลง
บ่จื้ออย่างว่า
ไม่เติม เติมน้ำ
จืดบ่ บ่จืดหรอก
ใจตัวนะ
อืม
ในนี้
มันจืดหรอกมันบ่
ตัวเลยตาย
โพดว่าแมงวันนะติดอยู่เฮือนเขานี่ก็บ่มี
ดื้อ
บ่ค่อยสิใส่
เราก็จะนอนกลางมุ้งให้หลาน
มื้อเช้านี้ มื้อเช้าบ่ายมื้อเช้านี้มึงโทรมา เมื่อละไม่วันเมื่อน้ำในเด้อหลับ โอ้ย
ก็บ่บอก
เออเออหลับอ่ะเดี๋ยวเมื่ออยู่แล้ว
เอาแหละ
จะจะกินตำรวจ
บอกหมูเขามันไข่เหรอ
อะไร มาแล้ว
ข้อมูลของนี้ว่า
ห้าเด็ก
มันเป็นไง
ห้าเด็ก
งั้น
โอ้ยคุณเจ้า
กำปื้ออยู่
อ้าวคือกันเหมือน
หืม ธรรมดาฮะ
อ้าวห้าเล็ก
นับแต่เช้านับแต่ข้าวดำมาที่
ห้าเล็ก
อืมหางเกาะ
เป็นหัวอาหาร อาหารเราเลย
อืม
เฮ็ดอันนี้แซ่บบ่แม่
โอ้ยเฮ้ย ให้กินข้าวเลยนะอย่ามาจอกมาแจกดู
เปิดน้ำเย็นมาผม น้ำเย็นมา
เอาเย็นมาให้พอไหม
มา พอกินพอเมื่อนี่พอไปเนี่ย
อืมอืม
ได้ใจ
เอาเขาเลย
มาที่โต๊ะ
เย้
ถ้าบอกว่าเรื่องนั้นมันบอกไปให้
ให้ไปนำบ่
เขาจอบไป
ถามดูแล้วให้ไปนำบ่
อีตัวจะหาหาจะนำด้วย
บ่บ่
จะให้ได้น้ำจะให้ได้น้ำหาตาตาตา
เจ็บ
อย่าให้ลูก
งอแล้วแค่นี้เขา จ้าชวนมาเห็นไหม
ไปบ่
ใจ
ไปอย่าดื้อ
อืม
บอกคำความใส่ให้ได้
อืม
อู้ย
เออ 对对
อืม
โทรศัพท์ที่โต๊ะไปยังมาโอ๊ย
อยู่หันแหละแพ้บอกบ่อยู่บ่นอน นอนยิบไปยังกับบ่เต็ม
กาแตกตาใครรับ
สอง
ว่านี่ว่าสิ พามาแกงมาผมบอกจะได้แกง
อืม
ลองตาลองตาเงาเนาะ
อืม
ตายาสุดกับตาหน่อย ลุม ฮอต
คุณแม่นี่บ่พลาดคุณแม่
เนี่ย
นั่นยัง
อะไร
มักรอบ่
ก็ที่ถูก
เขาใช้แม่กาสองตาเขาจะวานอยู่พุ่น
เรื่อง นี่เรื่องนี้มามา
เพราะว่าแม่เสียหน้าระวานหายอยู่พี่เลย
เราไม่ได้บอก
เขาสบายน้ำไม้บ่าย
พ่อจะไป
ถ้าเอาลงสองสอง
โอ้ยนายลายสองสอง
อ๋อย
อันเด้โนโทรศัพท์
เอาไปปรุงไว้ไปไว้ ไป เนี่ย
แล้วหลับตาด้วยแสงมันไหนอ่ะ เอ๊ะ เอา ได้ได้เจ๊มา นี่แหละ
ฮอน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 
จะเอาไว้น้ำเจ๊จะหลับตา เก็บเต็ม แต่ นี่นะ เจ๊เจ้า ที่น้ำลาย
วันให้อะไรให้แม่เผาเอาแบบสิบ่
อะไรลาย
อืมนั่นแหละ
อะไรลาย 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 อะไรลายจะนอนแบบนี้แต่ว่าจะเนาะจะเนาะ จะแบบเนาะนะถ้าเดี๋ยวจะออกจากไหน ไม่ไม่น่าเสียหรอก เสียจะดีใจเหรอเนี่ย
อย่าพาให้มันเงินคือกูยัง
จะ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 
หายพอแห้ง ก็เอาจะไปซื้อเลย
ใจเหรอ
ละอาหาหาพันมันผ่ามาเลยนะลืมน้องโบฮะ
ใจ ร้อย ใจร้อย ตอน
เงินจะนอน
เย็นนี่ จะหาจังนะ
ไม่กูซื้องัวเลย เยี่ยตัว
ง่ายอีนอน อ้าวน้องก็เอ้ยบ่มีเหรอเนาะ
โมโม โม
มันก็มาให้
เอาหมอนมาขังน้องมึงเจ้าเอาไว้เว้ย
เอาฮากิโนตามมามวยตัวนี้ดอก
มันไปโยงน้องโบ เปิดก่อนแทงโบ
เออฮะ
มันอยากเชื่อถึงยัง
เออก็จะได้ก็ได้แต่เนอะ
หาเห็ดได้ฉันก็กินน้ำกัน
ฮ่า จะจะได้เนอะ
พอแต่มันได้ซื้อปีนี้นะมันบ่มีเงินซื้อ มันเห็ดหน้ากินข้าว
หน่อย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 
มันเดี๋ยวได้ก็กินมันว่า
หน่อย
โม โม
อะ
แล้วก็นึ่งหนองเขา
เอาเจ้
โอ้เพชรละบาดเนี่ย สีมาเลยเพชรอ่ะ
อย่าให้กูลุกไปบ่แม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 ่อีหมูตก
น้องเดี๋ยวนั้น
เอาหมอนไปขัง
ตกให้มันตกใส่อีโมนะ คนนั้นอีร้อยอย่าตก
ยัดอีร้อยแล้วได้นี่นะ <laughs> แม่เชียวแท้นะ ทำบริยันอีหมู
มันบ่ได้เจ้าอยู่ได้หมอนสำนักนะมันกิ้งไปมันกัน
หันแล้วยังวะ
หมอนก็ไหลไปเลย
ได้กี่จุดได้
อืมอืมอืม
นู่นน้ำน้ำมาโดดได้โดดห้ามดำน้ำไว้นี่ลูก
อืม
ให้ตัวได้ต่อ น้าตัวเต้นน้าตัวเต้นน้าตัวเต้
พ่อเริ่มมาเผ็ดไหนนะพ่อเอ้ย
น
อืม
เผ็ดโพดอะไรกัน
สีมาเหื่อมาวะ
อืม
อืมบทเป็นนั่น
นะน้า
หมูอัวน้องนะ อย่าพาลูกมึงอย่าพาลูก
กูก็เดียว
น้องกี่โต๊ะมึงอย่าพาลูก
กูก็ กูก็เดียวมึงเต้นขวม <laughs>
เจ้าเจนนะก็แม่จะเตรียมบ่
กูรอเบิ่งอยู่ว่ามันจะ มันจะเต้นขวมเพราะเขาบ่มันจะเฮ็ดจังได
อ้าวเด้
อย่าปากอย่าปากอย่ามัน กันเต้นความพระขาวมันก็เกินไปมั้งลูกวัน
กินแน่
อู้ตายโลดอันนี้
กินแน่โน่
กินอย่างเดียวนี่
กินเต่า
อย่ามาอย่ามาไม่เสียปอดนะครู
ให้กินได้ได้ตัวได้
ไอ้เห็ดไม่เห็นเป็นข้าวเย็นนะอุ่น
อืม
นี่จ้ะ
แท้งยังบอกขาวๆนะจังหมดอยากใส่ ให้บอกใส่ปีนั้น
นะ หน้าตานี่ฮะ ตัวเฮง
อ่ะ อ่ะ โอ้แม่เต็มถั่วเลยหมด
มันสิหมดผู้เดียว
อืม เฮากับอีแม่สองคนเถอะบักใหญ่ยัง เฮ็ดอันนี้บ่แซ่บเด้อบ่มากเด้อใส่แกงหน่อไม้เด้อบ่ผ่านบ่ทำเฮ็ดเค็ม
เจ็บไม่ต้อง
โอเคอันนั้นตัวตามนู่
เบิ่แล้วลูก
ให้อันนั้นตัวตามเจอแล้ว อันที่มันน่าจะจะเอาเฮ เขาจะอะไรกันนะ
เขาแหละมันได้เขาเบิกนะเขาพ่อมันละ
เต้าเนี้ย
พอแล้ว
แม่หันขางมาพี่อีกแล้วป่ะเนี่ย
เฮ้ย ไปเนี่ยเตรียม
อืม มามาปิดคลิปมาพอแหละผู้เบิ่งยาวผลละมาให้ไป อย่าไป ไปก็เดินเรื่องยังยังยังหิวก่อนยังกินต่ออีกอยู่แซ่บแฮง